สวัสดีครับพ่อเอกครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้มาติดตามความฝันของคุณพ่อเอกครับ ในงวดของวันที่1มิถุนายน67ครับท่านผู้ชมคุณพ่อเอกก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ครับก็คือโค้งสุดท้ายของคุณพ่อในงวดนี้ครับ ที่มาตามความฝันของคุณพ่อโค้งสุดท้ายในงวดนี้ก็เพราะว่า คุณพ่อครับเล่าคลิปไป2งวดที่ผ่านมาครับ เลขของคุณพ่อมันมาเข้าโค้งสุดท้ายทั้ง2งวดเลยครับท่านผู้ชม
ครับ เขาสองงวดเลยครับ
ครับแต่ผมนะไม่ได้มาตามครับคุณพ่อก็เลยกำชับผมว่า ในโค้งสุดท้ายให้มาเอาด้วยครับเพื่อตัวเลขอาจจะมาในโค้งสุดท้ายเหมือนเช่น2งวดที่ผ่านมาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาฟังความฝันของพ่อเอกด้วยกันครับท่านผู้ชมว่าโค้งสุดท้ายนี้คุณพ่อเอกได้แนวทางตัวเลขเลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมเป็นตัวไหนครับเพราะว่าคุณพ่อเอกเอง ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มทำคลิปก็เข้า ติดกันมาตั้งแต่เมื่อปีกายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เพิ่งมาหลุดพักหลังนี้นี่เองครับแต่พูดถึงว่า
ครับมันรุด
ก็ถือว่าไม่ได้หลุดเนาะพ่อเพราะว่า
ไม่ได้รุดแล้วครับขันมาสองงวดเหมือนกันเลย
ครับ เพราะว่าโค้งสุดท้ายที่ผมบ่ได้มานั่นคือเลขของคุณพ่อเข้าตลอดครับ
ครับถือทั้งสองงวดเลยครับ
ครับ เดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับ ฟังเบิ่งนำกันครับ
แต่งวดนี้มันสิเข่า
แล้วก็พิจารณาเบิ่งครับ
<laughs> มันงวดที่สามเลยนี่
ครับ โอเคครับพ่อเดี๋ยวให้พ่อเริ่มเว้าความฝันให้ฟังหน่อยครับผม
ครับ
ครับ
คือว่าฝันเมื่อคืนนี่แหละครับฝันว่าได้ไปซอย
ครับ
งานศพพี่น้องแถวกันทล่ม
ครับ
น้าสาวเพิ่นตายไปแล้วล่ะแต่มันมาฝันว่าเพิ่นตายเขาบอกมาครับ ขับรถคันนี้ละไป
ครับ
ขับรถคันนี้ก็ มันเคยออก543นี่แหละครับ
ออก 3ตัวเนาะพ่อ
ฝัน ครับออกสามตัวเทื่อหนึ่งแล้วสองเทื่อล่ะ ก็เลย พ่อกับแม่ก็นั่งในแคปหลัง ไปหอด งานศพไปหยังเขาพี่น้องมันก็ต้อนรับ บัดนี้ ฟังพระฟังหยังสวดแล้วก็ มีการเล่นไฮโลเดี๋ยวนะเขามักเล่นไฮโล
ครับ
ผมก็มักเล่นในเฮือนกันไปงานศพ ก็เลยเล่นไฮโลนำเขาในความฝันครับ
ครับ
ผมก็ไปโต๊ด543ครับ ค่าละ20 บาท เปิดคือกัน543แดงยังคือ <laughs> ถือ
ครับ
ไฮโลอีกครับในความฝันครับ ในซ้ำนี่แหล้วครับความฝันครับ
ครับ <coughs> แปลว่าในรอบนี้พ่อก็ถือว่าฝันนี่เห็นเลขได้เลข
ครับครับ
ครับ
ได้เลขเลยครับฝันว่าเลขรถขั้นไปก็543
แล้ว ครับ มาตรงกัน
ไปตรงกันกับเล่นไฮโลอีกบัด
ครับ
บัดนี้ก็เลขมันเป็นเลขพี่น้องนะผมว่ามันกับ พี่กับน้องเพิ่นเป็นผู้ขับลูกชายผู้เพิ่นทำงานอยู่ไอ้รพสตอนามัยอยู่กันตลัก
ครับ
เป็นผู้ขับ
ครับ
ในความฝันกับน้องเพิ่นนั่งข้างผมว่าเลขสิออกพี่น้องบ่มันกลับไปตรงกับ เลขเล่นไฮโลนั่นแน่ครับทะเบียนรถแน่เพราะมัน คืออยู่ผมว่า
ครับ
สิถือสามตัวจะคือ
ไอ้พ่อเอกก็ค่อนข้างที่สิมั่นใจอยู่เนาะพ่อ
ครับ
ในวันนี้
ครับ ผมก็สิซื้ออีกเลย
ครับครับ ถ้าสามตัวคือ543ครับ
ครับ
อย่าลืมตัดเลนนำแน่ครับท่านผู้ชม543ถ้าตัดก็จะเปลี่ยน54 53 43เนาะพ่อ
ครับ
ครับตัวเลข งามอยู่เด้อนะพ่อเพราะว่าพ่อฝันเกี่ยวกับรถนำ
งาม
รถคันนี้ที่พ่อฝันน่ะออกเคยออก3ตัว2เที่ยแล้วเนาะพ่อ
สองเทื่อแล้วครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ว่ารอบนั้นฝันว่ารถไปชนคว่ำอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่
ศาล ฮันนี่ศรีสะเกษครับ
ครับและ
กับออกสามตัว
ครับแล้วก็มาฝันอีกอย่างนะพ่ออีกที่ออก3ตัวอีกเนาะ
มันว่า เดี๋ยวไปใส่นอกหรอกไปขอนแก่นบ่หรือไปใส่นี่แหละ
เออแม่นผมก็ลืมแล้วครับ
ผมก็ จำบ่ได้ครับ
มันโดนแล้วแต่จำว่ามันเข้าอยู่เนาะพ่อ
ครับ ครับ
ครับ ในงวดนี้ครับอันนี้คือตัวเลขที่คุณพ่อให้แนวทางมาครับคุณพ่อสิให้ซ้ำนี่แม่นบ่ครับพ่อ
ครับซ้ำนี่แหละครับ
ครับ543ครับท่านผู้ชมครับ พ่อแล้วไอ้ <coughs> งานศพที่ว่าพ่อไปนั้นคนตายอายุเท่าใดพ่อที่ว่าตอนที่เพิ่นเสียชีวิต
อายุ70ครับ
70ปีเนาะ
ครับ
อ๋อ
น้าสาวคนสุดท้ายเลยหมดพี่น้องทั้งแม่หมดแล้ว
ครับครับคือว่าเฮาลง
ครับ
อายุของคนตายที่พ่อไปงานศพให้เพิ่นไว้นำเพื่อเป็นแนวทางเนาะพ่อพ่อเขียนให้ได้70บ่พ่อ
ได้เฮือนครับ ครับ70ครับ
70ครับท่านผู้ชมเพิ่นเสียตอนอายุ70ปีครับ ที่คุณพ่อฝันในความฝัน ครับอันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
70ครับเพื่อมันมา
อายุคนตาย
ครับไอ้จริงๆแล้วเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่ครับพ่อตอนนี้
เสียไปแล้วประมาณสัก7-8 ปีแล้วครับ
เป็นญาติพี่น้องกันหรือบ่ครับ
เป็นน้องแม่เลยน้องสาวแม่คนสุดท้ายเลย
อ๋อเป็นน้องแม่
ตระกูลนี่หมดเลย พี่น้องทั้งแม่
ครับครับ
เอี่ยง เหลือแต่น้องแต่นุ่งมัน
ไอ้น้องแม่เฮาเอิ้นว่า
น้าสาว
น้าเนาะ
ครับน้าสาว
ครับครับ คือสรุปก็คือว่าท่านผู้ชมครับสรุปเนาะครับคราวนี้ก็คือว่าคุณพ่อเอกเนี่ยครับฝันว่าตัวเองครับมีคนมาบอกว่าน้าสาวเสียชีวิต
ครับ
ในความฝันครับ แล้วก็จริงๆแล้วน้าสาวคนนี้ก็เสียชีวิตไปนานแล้วครับท่านผู้ชมเสียชีวิตตอนอายุ70ปีครับ
ครับ
ครับคุณพ่อเอกก็ได้ขับรถยนต์ของตัวเองทะเบียนรถ543ครับแต่จริงๆทะเบียนรถเต็มทะเบียนเต็มๆก็คือ5434
ครับ
ครับคุณพ่อเอกบอกว่าเอาแค่543เพราะว่า4มันมี2ตัวเนาะตัดออกไปตัวหนึ่งครับ
ครับ ครับ
หรือว่าตัวที่เราตัดออกไปมันอาจจะมาพ่ออาจจะเป็น CC จังซี่ แม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับแต่บ่เป็นหยังเนาะพ่อ
บ่ออกตัวนี้ละ
ครับคุณพ่อมักตัวนี้ครับคุณพ่อก็เลยเอา543ครับท่านผู้ชมครับขับไปร่วมงานศพครับที่ บ้านของคนตาย
ครับ
ครับแล้วก็คนที่ขับไปก็คือเป็นลูกชายกับลูกสาวของคุณพ่อเอกครับที่นั่ง
เออ พี่น้องผมก็ว่าเลขพี่น้องแหละว่าสาม
ครับ ที่ไปด้วยกันเนาะพ่อเนาะครับพอไปถึงครับ
ครับ
พอไปถึง เขาก็ ยังไงต่อนะพ่อพอไปถึงพ่อก็ไปเล่นไฮโลเนาะ
ไปเล่นไฮโลครับเขาเล่นไฮโลเลยนะ
ครับ ครับพ่อก็ไปเล่นไฮโลครับแล้วพ่อเอ็กก็
ไปโตหา43
เอาเงินลงไป โต๊ดครับ543เลขของลูกไฮโลก็ออกมา543ตรงๆเลขที่เห็นก็คือแดงจึงหึงเลยนะพ่อ
ครับ มันก็แดงอยู่นะ
ครับครับ 543นี่5
เลขสี่มันแดงครับ
9 10 11 12สูงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับสูง
สูงเนาะ
ครับ
543คือสูงครับถ้าต่ำกว่า11ลงมาคือ10แต้มลงมาเป็นต่ำ
ครับ ครับ
ครับถ้าผู้ใดเล่นไฮโลเป็นก็สิเข้าใจครับ
ตัวนี้มันหา43 12ไฮโล
แม่นบ่พ่อ12ไฮโลก็คือสูง
แม่นบ่ ครับ
แม่นถ้า11ไฮโลนี่คือ
กับมือกิน
กินเรียบ
ครับ
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็คือความฝันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมเขยอีสานใต้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อเอกมากๆครับที่ได้มาเล่ามาแบ่งปันแนวทางให้FC ในช่องของเขยอีสานใต้ได้รับชมรับฟังครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพ่อมีหยังสิบอก FC เพิ่มเติมอีกบอกครับพ่อ
ก็ให้โชคให้มานนะครับถือสามตัวเต็มๆงวดนี้ครับ
ครับ วันนี้ค่อนข้างที่สิมั่นใจไหมพ่อ
มั่นใจครับคือสิถือสามตัวแท้ๆแล้ว
อ๋อครับท่านบอกคลิปตองวัดกับคลิปโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ถือผมก็ต้องถือสามตัวผมสิถืออยู่นะ ผมถือเป็นร้อยไปแล้วผมต้องซื้อตัวละร้อย
อ๋อวันนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับโอเคพ่อขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม